เออต่อว่าอาทิตย์หน้าก็จะถึงงานมั่นมึงกับน้องน้ำนะไม่คิดจะจัดปาร์ตี้สละโสดหน่อยเหรอวะ
เออได้เฮ้ยระดับคาสโนวาสละโสดทั้งทีนะเว้ย
เดี๋ยวกูลองไปถามน้ำก่อนเขาอนุญาตป่ะ
โอ้ อะไรวะพี่ต่อยังไม่ทันแต่งมึงกลัวเมียแล้วเหรอมึงอย่าเพิ่งรีบกลัวดิวะให้แต่งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมึงได้กลัวเขาทั้งชีวิตเลยเหมือนพี่อู๊ดกลัวเมีย
ครับ มึงก็ไม่กลัวเนาะ
ก็เป็นว่าถ้าเกิดน้ำให้จัด กูก็จะจัดให้โอเคไหม ตามนี้นะ
อะไรวะเฮ้ยไม่ใจเลยต่อ
โอเค มันไม่จัดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกับศักรินเนี่ยจะจัดงานปาร์ตี้สละโสดให้กับมันเอง โยกไว้โยกไว้ดีมากดีมากดีดีดีโอ้โห อยากจะเปลี่ยนคู่บ้างมานี่
เต็มที่ไปเลยเด้อ
สุดยอดทุกคน ปาร์ตี้สละโสดคันโนว่าอย่าไอต่อมันต้องเป็นแบบนี้เว้ย
โอ้ยสนุกจริงเว้ย กูอยากมีปาร์ตี้สละโสดทุกวันเลยเว้ย
จะไปยากอะไรเว้ย มึงก็ให้น้องต่อแต่งแล้วเลิกแต่งแล้วเลิกเดี๋ยวก็จะมีปาร์ตี้บ่อยๆไงเว้ย
แต่งแล้วเลิกกูไม่ได้อันนั้นเก็บไว้ให้พี่ทำกันแล้วกัน ยังไงผมก็กะจะแต่งกับน้ำแค่คนเดียวเท่านั้นเว้ย แล้วพอแต่งแล้วนะ มีลูกสัก2 คน
โอ้โหมันพูดใจมันได้จริงว่ะเฮ้ย
ทำไมวะ
มือมึงโอบสาว2 คนแล้วปากมึงก็บอกว่าอยากจะมีลูกกับน้ำ2 คนสภาพมึงกับคำพูดมึงมันขัดกันมากเลยครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ มันอยู่ที่ mindset เว้ย กูก็สนุกบรรยากาศแต่ใจกูอยู่กับน้ำคนเดียว
โอ้โห พี่ต่อเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะแฟนพี่เนี่ยโชคดีจังเลย
อ้าว นี่ต่อหน้าผัวอย่าชมชายอื่นขึ้นรถมา
หนูอ่ะไปปาร์ตี้สละโสดที่อื่นนะคะเจ้าบ่าวอ่ะเขาบ้ากามกันทุกคนเลย
จริงๆแล้วไอ้ต่อก็ไม่ใช่คนดีเป็นคนบ้ากามนี่แหละแต่เป็นคนบ้ากามแบบเงียบๆเฮ้ยเดี๋ยวเช็คมือเลยนะมือมันจับตูดน้องอยู่เปล่า
นี่หลังอยู่นี่อยู่นี่
เอามาไว้ที่ก้นหนูก็ได้นะคะหนูไม่ว่า
โอ้
เรียกพี่แล้วเนาะ โอ้ยไอ้นี่ก็ห่วงไปได้ น้องจ๋าช่วยพูดแบบนี้กับพี่บ้างจี
ไม่เอาอ่ะพี่ดูบ้ากามหนูจับหนูจริง
ว้าว
นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณน่ะเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย ใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้